แก๊สมันชอบเปลี่ยนอันนี้นะได้ดูนะนี่นะนี่นะตอนนี้มันยังเป็นน้ำมันนะเดี๋ยวเราจะเหยียบคันเร่งนะ ปึ้งเนี่ยนะเดียดเป็นแก๊สนะเนี่ยแล้วก็กระพริบอีกแล้ว เหยียบคันเร่ง เป๊ะ แล้วก็กระพริบดับอีกแล้ว เอามือกดก็ได้ นี่นะครับแล้วก็กระพริบเห็นไหมครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกวิธีการเปลี่ยนโซลินอยด์แก๊สรถยนต์นะนี่นะอันนี้ผมเปลี่ยนไปเองก่อนช่วงที่จะไปเที่ยวสวนนงนุชนะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนตอนกลางคืนไงน่าจะเปลี่ยนตอนประมาณ3 ทุ่มนะไปเสร็จประมาณ3 ทุ่มครึ่ง ตอนนี้ผมเปลี่ยน หม้อต้มจริงๆหม้อต้มตัวนี้ไม่ได้เสียหรอกแต่ว่า ระบบแก๊สของผมอะเวลาสตาร์ทน้ำมันใช่ไหมครับพอเหยียบคันเร่งปุ๊บแล้วเกจความร้อนมันขึ้นแล้วมันจะดีดเป็นแก๊สใช่ไหมครับพอดีดเป็นแก๊สเสร็จปุ๊บมันก็จะดีดกลับมาเป็นน้ำมันพอเราเหยียบให้มันบังคับให้มันเป็นแก๊สปุ๊บมันก็กลับมาเป็นน้ำมันผมก็เข้าไปหาข้อมูลนะไปหาข้อมูลแล้วก็เข้าไปดูตามคลิปตามอะไรต่างๆเขาบอกว่าเป็นที่โซลินอยด์เสีย นี่นะอันนี้จริงๆไอ้ตัวเนี้ยมันอยู่กับถังแก๊สรถยนต์นะแต่ว่ามันใส่ด้วยกันได้นี่นะ มันจะอยู่อย่างนี้ ผมติดไอ้ตัวนี้ไปด้วยเพราะว่าเผื่อเสียกลางทางอยู่ตรงถังแก๊สไงแต่ว่ามันก็ไม่หายครับแต่ว่ามันเสียเป็นพักๆไงผมก็ได้ตัดสินใจซื้อ นะครับสั่งในอินเทอร์เน็ตมา สั่งมันยกแกนเลย นี่ นี่นะ ถ้าเกิดว่าไอตัวโซลินอยด์ตัวนี้ตัวเดียวอ่ะ ไม่มีแกนอ่ะที่ผมหาข้อมูลมาเห็นเขาบอกว่าเขาให้เอาเบอร์17อ่ะถอดให้ถอดตรงนี้ออกแล้วก็เอาอะไรมาขัดตรงนี้แต่ผมมาดูแล้วของผมมันไม่สกปรกเลยนะทั้งตัวที่อยู่ในหม้อต้มและอยู่ถังแก๊สนะ ไอตัวนี้มันจะทำหน้าที่ดูดนะครับ ดูดให้วาล์วมันเปิดนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมจะเอาไฟเข้าให้ดูนะครับ นี่ลบนี่บวกนะ เวลาเรามาแตะมันจะไม่มีขั้วนะ มันจะไม่มีขั้ว เนี่ย เห็นไหมครับ ดังแป๊กแป๊กอยู่นะ สลับสายได้บวกลบลบบวกได้มันดูดหมดนะครับ เนี่ยเหมือนกับมันดูดแกนขึ้นมาเนี่ยแกนก็จะเป็นลักษณะนี้แต่ผมยังไม่ได้ถอดอยู่ใต้ถังแก๊สนะเดี๋ยวผมจะไปบอกวิธีเปลี่ยนโซเลนอยด์ใต้ถังแก๊สนะแต่ถ้านี่นะ ก็ซื้อแค่ตัวนี้มาตัวเดียวแต่ที่ผมซื้อยกแกนเพราะว่าอะไรถึง นี่นะเดี๋ยวผมจะแกะนะ ข้างในจะเป็นอย่างนี้นะ ก็จะมีสปริงตัวหนึ่ง นี่ครับเนี่ย มีสปริงตัวหนึ่งพอเวลาโดดนะครับมันจะโดดลงมาอย่างเงี้ยตึ๊บตึ๊บตึ๊บมันก็จะไปกดนะครับ เนี่ยเวลาโดดมันจะกด ตึ๊บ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 อย่างเงี้ยมันก็จะหมอบนะครับไอ้ตัวนี้ น่าจะไปอุดนะครับเดี๋ยวผมจะไปถอดดูที่ถังแก๊สนะแล้วก็เอาตัวนี้เปลี่ยน ผมมุดอยู่ใต้รถนะผมเอาหลอดไฟมานี่นะนี่ใต้ท้องรถนะนี่นะอันนี้เป็น รถอเวนซ่าขับล้อหลังนี่อยู่ล้อหลังนี้ถังแก๊สนะแล้วก็เขามีกระถางหุ้มอยู่นะ ตัวนี้มันไม่มีวาล์วนะครับปกติมันจะมีวาล์วนะแต่ของผมติดถังเล็กไง อันนี้ไม่มีอะไรครับเขาทำเปิดไว้ แต่ว่าไม่มีวาล์ว นะครับเขา โอเค เดี๋ยวนะโซลินอยด์ตัวนี้จริงๆมันอยู่ในหม้อต้มนะ ไอ้ตัวนี้มันอยู่ในถังแก๊สเนี่ยผมสลับเอามาใส่ไว้นะครับแต่ดึงอันนี้เอาก่อนนะครับ เป็นเบอร์7นะครับหมุนตรงใส่ตรงนี้นะแล้วก็ หาอะไรมา โอเค เอาแค่หมุนนะน็อตหลุดมานี่นะ นี่ครับตัวนี้ ครับเดี๋ยวเรามาถอดตัวนี้ออกนะเนี่ย รถคันไหนมีวาล์วถอดได้เลยนะปิดวาล์วก่อนอันนี้ของผมไม่มีวาล์วไง หรืออาจจะมีวาล์วอ๋อมีวาล์วอยู่บนถังนี่นะครับนี่มีวาล์วอยู่ข้างบน เห็นไหม นี่รู้สึกจะมีวาล์วอยู่ข้างบนนะเนี่ยตัวนี้ น่าจะเป็นวาล์วปิดเปิดนี่ใช่จริงๆด้วย โอ้โหผมไม่รู้นะเนี่ยว่ามันมีวาล์วเล็กๆอยู่ตรงนี้ เนี่ยนี่เปิดอันนี้เปิด โอเคผมขี่แก๊สหมดถังแล้วไม่เป็นไรโอเคเดี๋ยว แจเบอร์17นะ ได้ไหมเนี่ย อ๋อต้องใช้ปากตายนะเพราะว่าเหลี่ยมเขาไม่เหมือน เนี่ยปากตายขัน โอเคออกแล้วนะครับ นึกว่าจะแน่น นะ มันจะมีแก๊สส่วนออกมาเพราะว่านี่มีแก๊สออกนะครับเดี๋ยวนะปิดวาล์วตัวนี้ก่อน ปิดวาล์วตัวบนก่อน เพราะใช้หมดแล้วยังเหลือคาถังนะ โอเคนะครับ เห็นครับเวลาถอดออกมา ก็จะเป็นอย่างนี้นะ เหมือนกับไอตัวใหม่นะจะมีสปริงอยู่ข้างใน นี่นะครับผมเห็นในคลิปหลายๆคลิปก็เอามาขัดกันนะแต่ของผมยังไม่เป็นไรนะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเลยนี่นะอันนี้ตัวที่อยู่ในถังแก๊สนะครับ ไอตัวนี้ตัวที่อยู่ในหม้อต้ม มันใส่กันได้นะตัวนี้ นี่นะครับ แล้วก็อันนี้แกนที่ถอดเมื่อกี้นี่นะอันนี้ตัวที่สั่งมานะครับ นี่นะมีแกนให้ อ่ะถอดลูกยางนี้เอาให้หน่อย โอเคครับ ส่วน ตรงนี้ครับเขาจะมียางนะเนี่ยต้องใส่ยางให้ด้วยนะเนี่ย ของเก่ามีไหมเนี่ย มียางเหมือนกันโอเคครับ เดี๋ยวใส่เข้าไปเลย เนี่ยเราไม่ได้ไปทำอะไรนะแล้วก็ใส่ไปที่เดิมนะครับ ปึ๊บ ตอนทำต้องถ้ามีวาล์วปิดวาล์วด้วยนะตอนแรกผมนึกว่าไม่มีวาล์วครับทำไปทำมามี ตรงนี้ผมเปลี่ยนไปตั้งแต่ตอนเช้าวันเสาร์ที่แล้วละผมไม่รู้ว่ามีวาล์วสาเอารถไปขี่ให้แก๊สหมด แล้วก็ขันเข้าไปนะครับ ตัวนี้มันก็จะเบียดลูกยางในตัวเมื่อกี้นี่แหละครับเข้าไป โอเค นั่นเสร็จก็ลองเปิดดูนะครับว่ามี รั่วไหม โอเคไม่มีรั่วนะครับ จริงจะให้ดีต้องเอาอะไรนะสไลด์กับฟองน้ำมาฟอกนะแต่ผมไม่มีเวลานะเดี๋ยวค่อยทำทีหลังของใหม่ก็ใส่เข้าไป เนี่ย ใส่เข้าไปก็อัดเข้าไปนะครับเอาพอตึงๆนะครับเพราะว่าน็อตตัวนี้เป็นน็อตเบอร์เล็ก มันแค่จะประคองโซลินอยด์ให้ติดกับแกนเฉยๆ นะแล้วก็ สายไฟที่เราถอดออกจะมี เราก็เสียบอันนี้สลับได้นะ เส้นซ้ายเส้นขวาใส่ได้หมดนะครับ เสียบนี่ จากที่เปลี่ยน โซลินอยด์แล้วนะโซลินอยด์เปลี่ยนหม้อต้มทั้งใต้ถังแก๊สแล้วก็ในหม้อต้มแล้วนะของใหม่แล้วสตาร์ทนะครับ นี่นะ อันนี้ยังไม่เป็นแก๊สนะเดี๋ยวจะกดคันเร่งนะครับ อย่างนั้นจะกดคันเร่งนะ เห็นนะครับ เป๊ะนี่ไหมครับมันจะดีดแล้วมันจะหายกระพริบไปนะ เนี่ย อันเนี้ยอย่างเงี้ยคือหายแล้วนะครับตอนแรกมันจะกระพริบแต่พอเปิดแอร์นะครับเปิดแอร์นี่นะ เปิดแอร์นะครับ แก๊สสองพอเปิดแอร์แล้วก็เปิด เห็นไหมครับ เนี่ย เป็นละเดี๋ยวกดคันเร่งก่อน นี่นะกดคันเร่งนะ เป๊ะอย่างเงี้ย นะเดี๋ยวจะเปิดไฟหน้านะเหมือนมันดึงไฟกันนะ เปิดไฟหน้า อ๋อไฟหน้าผมเปิดอยู่แล้ว เดี๋ยวผมปิดไฟหน้าก่อน เดี๋ยวกดคันเร่งใหม่ เนี่ยนะ เดี๋ยวผมจะเปิดไฟหน้าใหม่นะ ตอนนี้ไม่เปิดไฟหน้านะมันยังไม่ดึงไฟนะนี่เปิดแอร์อย่างเดียวเปิดไฟหน้าปึ๊บ เห็นไหมครับกระพริบละเนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ยเอามือกดตรงนี้ก็ได้นะ เป๊ะ ไปอีกแล้ว เนี่ย ก็คืออาการนี้เดี๋ยวลองไปเปลี่ยนแบตเตอรี่ดูนะครับว่า จะหายไหมคล้ายๆว่าไฟไม่พอนะครับ คล้ายว่าแบตเตอรี่เสื่อมเนี่ยเป็นอีกแล้วกลับมากระพริบอีกแล้ว นะตอนนี้กำลังจะมาเปลี่ยนแบตเตอรี่ นี่นะหม้อต้มที่เปลี่ยนไป นี่นะนี่ลูกใหม่ใส่กับเสร็จแล้วเมื่อกี้นี้ลืมดู ตอนที่เขายกออกมัวไปจ่ายตังค์ อันนี้ก็ร้านมาตรฐานก็เปลี่ยนให้เขาจะมีแบตเตอรี่เอามาจ้ำลงกาวให้ตอนที่เราดึงขั้วออกใช่ไหม มันจะให้ระบบรถอะไรที่เราตั้งค่าไว้ใช่ไหมมันจะได้จำค่าได้ตลอดใช่ไหม ตอนนี้เปลี่ยนแบตเตอรี่เสร็จนะครับนี่ผมมาจอดรถรอ คนเข้าไปซื้อของในตลาดนะ นี่นะ เห็นไหมครับกระพริบอีกแล้ว นะเดี๋ยวผมจะกดคันเร่งนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวให้ดูผ่านช่องนี้มานะครับเดี๋ยวผมจะเหยียบคันเร่งนะครับเดี๋ยวดูวัดรอบจะขึ้นนะเดี๋ยวดูช่องนี้นะให้ดูกระพริบอยู่นะตอนนี้เป็นน้ำมันอยู่นะเหยียบ ถึง2รอบมันจะดีดนะครับ เป๊ะเห็นไหมครับ กระพริบอีกแล้วเห็นไหมครับ เนี่ยไม่หายนะครับเปลี่ยนแบตเตอรี่ก็ไม่หาย เหยียบต่อ กระพริบแล้วเดี๋ยวผมเหยียบนะเดี๋ยวดูวัดรอบผมจะเหยียบนะ มันจะมีเสียงดังเป๊ะเนี่ยนะ เห็นไหมครับ เนี่ยก็ตัดเป็นน้ำมันอีกแล้วไม่หายนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมสั่งเซ็นเซอร์นะเซ็นเซอร์ตรงหม้อต้มอ่ะเซ็นเซอร์ความร้อนอ่ะเดี๋ยวไม่รู้ว่าเซ็นเซอร์เสียหรือเปล่า เดี๋ยวลองเปลี่ยนเซ็นเซอร์ดูนะครับ ก็เนี่ยนะครับหลังจากเปลี่ยนหม้อต้มไปนะครับหม้อต้มตัวใหม่มันจะมีโซลินอยด์ใหม่นะแล้วก็เปลี่ยนโซลินอยด์ที่ถังแก๊สไป แล้วก็ไปเปลี่ยนแบตเตอรี่มาใหม่ เมื่อกี้นี้นะนี่นะแบตเตอรี่ใหม่นะ อะไรเนี่ย เปลี่ยนเมื่อเดือน11 64ใช่ไหมใช่สิ วันเราก็ใช้ต่อไปลากไปว่าจะไปหมดเอาวันไหน ก็พอดีนะครับเซ็นเซอร์มาพอดีนะเมื่อกี้นี้ นะครับ ใน Lazada หรือ Shopee ไม่รู้จำไม่ได้ละเนี่ยมาส่งอันนี้150 บาทรวมค่าส่ง161 บาทนี่นะเซ็นเซอร์มันจะอยู่ตรงนี้นี่นี่นี่ นะแล้วก็มันจะมีปลั๊กนะแต่ว่า ตัวนี้ผมสั่งมาไม่มีปลั๊กไงเดี๋ยวผมจะ ตัดแล้วก็ต่อเข้ากับปลั๊กเดิมนะเดี๋ยวลองดูว่าเซ็นเซอร์จะมีผลไหม เดี๋ยวหลังจากที่ถอดปลั๊กมานะครับแล้วก็ถอด ท่อหุ้มออกนะก็จะเห็นสายเขาต่อไว้ข้างในเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ สีแดงมาเข้าสีเหลือง แล้วก็สีดำก็เข้าสีดำนะพอดีอันนี้ก็ง่ายเลยนะครับเนี่ยสีแดงเข้าเหลืองดำเข้าดำโอเคครับเดี๋ยวผมสลับเลยนะครับ เอาของใหม่ นะครับเปลี่ยนเสร็จแล้วนะอันนี้ของเก่านะ นี่นะตัดละนะรอยขบัดเจมานะครับ อันนี้ของใหม่นะครับเนี่ยผมเอา ท่อหดหุ้มไว้นะครับใส่ นี่นะครับแต่ไอตัวของใหม่นี่จะสั้นกว่า เนี่ยแต่ว่าเกลียวเท่ากันมันจะสั้นกว่าหน่อยนึง นะครับเดี๋ยวลองใส่เข้าไปนะครับนี่เป็นเกลียวนะครับไม่มีอะไรใส่เข้าไปเฉย โอเคครับเดี๋ยวผมถือกล้องอยู่นะเดี๋ยวผมขอใส่แล้วก็ไปลองสตาร์ทเครื่องดูนะครับ นี่นะตอนนี้เราติดอยู่ไฟแดง น่าจะแยกพระราม 9อาการที่แก๊สนะครับ แก๊สมันชอบเปลี่ยนอันนี้นะเดี๋ยวดูนะนี่นะนี่นะตอนนี้มันยังเป็นน้ำมันนะเดี๋ยวเราจะเหยียบคันเร่งนะ ปึ้งเนี่ยนะเดี๋ยวเป็นแก๊สนะเนี่ยแล้วก็กระพริบอีกแล้ว เหยียบคันเร่ง เป๊ะ แล้วก็กระพริบดับอีกแล้ว เอามือกดก็ได้ นี่นะครับแล้วก็กระพริบเห็นไหมครับ ก็มาเจอสาเหตุนะครับนี่นะครับ อันนี้ฟิวส์ที่ถอดออกมานี่นะเป็นฟิวส์ระบบแก๊สนะครับ เนี่ยมันเกิดการอาร์คนะครับตอนที่ผมเปิด ไฟหน้าแล้วทำไมมันตัดไปนะครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนฟิวส์ดูนะ เนี่ยครับ เละเลย อาจจะเกิดการอาร์คการกระชาก นี่นะครับ กระบอกฟิวส์ที่เปลี่ยนไปใหม่นะตอนนี้นะ เนี่ยของเก่ามันละลายแต่ว่าอันนั้นมันทิ้งไปแล้วลืมเก็บไว้ให้ดูนะครับ เนี่ย ก็ใส่มันอย่างนี้นะครับ ของเก่ามันอาร์คตรงขาไง พอเวลาเราเปิดไฟหน้ากระตกหรือมีเกิด การลดกระชากมันก็มาอาร์คตรงเนี้ยเพราะว่าระบบแก๊สก็จะดึงไฟไปเลี้ยงตลอดใช่ไหมครับพอมีปัญหาก็ จะกระพริบนะครับ นะครับคือ เปลี่ยนแล้วหายเลยหายขาดเลยนะครับ สุดท้ายท้ายคลิปนี้ผมจะมาสรุปนะครับก็คือ หม้อต้มเนี่ยผมอยากจะเปลี่ยนต้องนานแล้วนะผมไม่ได้มีโอกาสเปลี่ยนผมว่าจะเปลี่ยนตั้งแต่เมื่อ2 ปีที่แล้วนะครับผมเห็นมันอย่างนี้ครับมันแตกจริงๆมีชุดซ่อมนะ แต่ว่าผมซื้อใหม่ไปเลยเพราะว่าผมอยากจะได้โซลินอยด์มาเปลี่ยนไงเพราะโซลินอยด์ตัวเนี้ย ผมซื้อมาในราคา370 บาทนะ แต่ทางร้านเขาขาย550ไงยกชุดไงไอตัวนี้250ไอตัวนี้300ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็เปลี่ยนไปเลยครับตอนแรกว่าจะมาซื้อกองตัวนี้อีกก็เลยเพิ่มตังค์หน่อยซื้อมันยกลูกไปเลย ส่วน ราคานะครับที่ผมซื้อมาจากทางร้านนะตัวนี้ นี่นะผมซื้อ ก่อนที่ผมจะไปเที่ยวสวนนงนุชอะผมระบบผมตัดเป็นน้ำมันบ่อยนี่นะอันนี้มันโดน เนี่ยเอาอันนี้ทับมันมีน้ำมันอะไรไม่รู้นะครับไหลลงมา นี่นะครับในราคา 1,600 บาทนะเมื่อวันที่6 เดือน 11นะครับปี64นะครับ นี่นะหัวฉีด AT09 ธรรมดา นี่ครับ ก็อาการนะครับที่ผมอยากเปลี่ยนนะครับเพราะว่ามันจะได้ไปตรวจสภาพมันจะได้ดูสวยหน่อยเพราะว่ารถอันนี้ผมติดมา8 ปีแล้วนะครับ โอเคจะรู้ได้ยังไงว่าติดมา8 ปีโอเคเดี๋ยวผมตัดภาพไปผมรื้อ รถออกนะครับด้านตรงด้านข้างนี้นะ รถผมเอากล่องควบคุมแก๊สนะครับกล่อง CU นะครับนี่นะครับ ที่ เนี่ยเมื่อวานผมก็ลองเอาไปให้เขาจูนดูนะครับเขาก็เสียบเขาบอกว่าไม่มีปัญหาอะไรครับเปลี่ยนฟิวส์ก็เลยหายนะครับก็เลยไม่ได้ไปจูนอะไรนะครับ นี่นะ จะได้ดูว่าน้องผมใช้ยี่ห้อนี้อยู่นะ เดี๋ยวนะผม เมื่อ2 วันก่อนผมดูอยู่ว่ามันมีวอยแปะอยู่ นี่นะครับเห็นไหม เดี๋ยวนะ วอย เห็นไหมครับ เดือน6ปี13นะครับเนี่ย เดือน6ปี13นะ นี่นะ ติดตั้งมาเมื่อเดือน6ปี13ก็ยังมีอีกอย่างนะครับที่ผมซื้อมาแล้วผมยังไม่ได้เปลี่ยนนะ ก็ นี่นะครับ ท่อนะท่อกับกองแก๊สปกติผมจะเปลี่ยนกองแก๊สเองไงทุกปีกับตัวนี้อยู่ในนี้แต่ผมจำราคาไม่ได้แล้วล่ะ นี่ซื้อมาแต่ว่าอันนี้ผมรวมท่อด้วยนะครับ นี่ครับมี รวมท่อรวมด้วยครับเพราะว่ามัน8 ปีแล้วไงผมอยากจะเปลี่ยนจริงๆผมอยากจะเปลี่ยนตั้งแต่2 ปีที่แล้วละ เนี่ยเฉพาะท่อกับกองเนี่ย นี่นะครับ โดนไปต้อง835 บาทนะนี่นะครับ เนี่ย มีท่อแก๊สนี่นะครับ12 มิลนะครับตามนี้นะครับ ท่อแก๊สแล้วก็เหล็กรัดนะครับ เนี่ย อันนี้เดี๋ยวว่างๆ เรื่องของเรื่องอะผมอยากจะเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับแล้วก็แบตเตอรี่ก็ได้ปีก็6 เดือนก็อยากจะเปลี่ยนพอดีนะครับก็ตามหาสาเหตุ ตอนแรกก็ คิดว่าจะหายนะครับจริงๆอะผมทำคลิปอะผมทำคลิปเปลี่ยนหม้อต้มเปลี่ยนโซเลนอยด์ตัวหน้ายังไม่ได้เปลี่ยนในถังแก๊สนะมันหายไปได้อยู่ 3-4 วันนะแล้วมันก็กลับมาเป็นอีกแล้วผมก็เว้นให้มันเป็นไปเรื่อยๆนะครับแล้วผมก็มาเปลี่ยนตัวถังข้างหลังนะก่อนที่ผมจะมาทำคลิปเนี่ยผมไม่ได้ทำต่อเนื่องนะครับผมทำแล้วผมก็ทดสอบก่อนนะครับก่อนที่ผมจะมาลงคลิปก็เอาไว้ให้สำหรับท่านอื่นไว้เป็นข้อมูลนะครับก็ลองตามหาดูว่าระบบ ของท่านอาจจะเป็น ตัดระบบเป็นน้ำมันอาจจะเป็นแบบอื่นนะครับถ้าไม่ใช่โซลินอยด์ก็เป็นที่ตัวเซ็นเซอร์นะตัวเซ็นเซอร์เนี่ยมันก็จะเหมือนกับที่อยู่ในแอร์นะแอร์มันจะมีเซ็นเซอร์อยู่ตัวหนึ่งที่อยู่ใน คอยล์เย็นน่ะถ้าเราไปถอดออกอ่ะ คอยล์ร้อนมันจะไม่ทำงานนะตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับก็เป็นตัวอุณหภูมินะครับถ้าเกจความร้อนขึ้นอ่ะมันถึงจะสั่งไอ้ตัวนี้ให้ไปสั่ง กล่องควบคุมให้ โซลินอยด์เปิดนะถ้าเกิดตัวนี้หลุดหรือว่าตัวนี้เสียก็ระบบโซลินอยด์ก็จะไม่ทำงานเหมือนกันก็เป็นได้ทั้งหลายอย่างนะครับ ก็ดูคลิปผมแล้วก็คงจะได้เนื้อหานะครับ ว่าผมทำตรงไหนไปอะไรไปนะครับ อันนี้ผมต้องการให้เอาไปตรวจสภาพให้มันผ่านด้วยไง คือไม่อยากให้เขาแบบว่าไอ้นี่ผมไงผมก็อยากให้รถผมเรียบร้อยอยู่ ก็ ผมไม่รู้จะจบคลิปยังไงนะครับหลังจากเปลี่ยนโซลินอยด์เปลี่ยนเซ็นเซอร์นะครับแล้วก็ทำการทดสอบอยู่ตั้งนานนะครับเกือบเดือนนะครับก็ยังเป็นอยู่นะครับสุดท้ายก็มาเจอปัญหาอยู่ตรงที่กล่องฟิวส์นะครับเปลี่ยนยกกล่องฟิวส์นะครับ ก็หายเลยนะครับ ก็เอาไปให้เขา จะเอาไปให้เขาจูนระบบนะครับเขาบอกว่าไม่เป็นอะไรนะครับ ก็ หายอยู่ตรงที่ระบบกล่องไฟก็เกิดการอาร์คการอะไรก็คงจะเป็นแค่ตรงนั้นนะครับ ตอนนี้สรุปแล้วหายแล้วนะครับ คลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณมากครับที่อุตส่าห์รับชมมาจนจบ